อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสา มิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นั่งพระเพียรลงตามปกติเนาะ เปิดหนังสือเป็นหน้าสามสิบเก้า โยปนะภิกขุ ภิกษุรูปใด ธัมมานุธัมมปฏิปันโนวิหารติ เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่สามีจิปฏิปันโนอนุธัมมจารีเป็นผู้ปฏิบัติชอบเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมเป็นปกติโสตถาคตังสกโรติคารุกโรติมาเนติภูเชติผู้นั้นยอมได้ชื่อว่าได้สักการะบูชาในพระตถาคตเจ้าปารมายาปูชายาปฏิปติปูชายาด้วยการปฏิบัติบูชาอันเป็นการบูชาอย่างสูงสุดศีลสมาธิคุณานังขันติปทานการนังความอดทนเป็นที่ตั้งแห่งศีลและสมาธิ ปิกุศลธรรมาขันตายาเยววตันติเต กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเจริญเพราะความอดทนโดยแท้เกวลานังปีปาปานังขันติมูรังนิกัตตติ ความอดทนย่อมตัดเสียได้ซึ่งรากเหง้าแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายคาราหากาหาทีนังมูลังคานาติขันติโก ผู้อดทนย่อมขุดเสียได้ซึ่งหายนะเหตุทั้งหลายมีการติเตียนการทะเลาะกันเป็นต้น ลังการโร ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ขันติตโปตปัสสิโน ความอดทนเป็นตบะของนักปฏิบัติขันติพลังวยตีนังความอดทนเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญพรตทั้งหลายขันติหิตาสุขาวหา ความอดทนนำประโยชน์และความสุขมาให้ขันติโกเมตวาลาภิยสสิสุขสีลาวา ผู้อดทนชื่อว่าเป็นผู้มีมิตรมีลาภมียศมีความสุขเป็นปกติปิโยเทวามนุสสานังมานาโปโหติขันติโก ชื่อว่าเป็นที่รักที่เจริญใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อัตตโนปิปเรสัญจหัตถวาโหวะคัมติโก ผู้อดทนชื่อว่าเป็นผู้นำประโยชน์มาให้ตนและชนเหล่าอื่นด้วยสามะ ขมังมัคคังอารุณโหโหติคันติโก ผู้อดทนชื่อว่าเป็นผู้เข้าสู่เส้นทางที่ไปสวรรค์และพระนิพพานสัตตุโนวาจโนวาทังกโรติเยวาคันติโก ผู้อดทนชื่อว่า โอวาทของพระศาสดานั้นเที่ยวปารมายาจาปูชายาชินังปูเชติขันติโก ผู้อดทนชื่อว่าได้บูชาพระชินเจ้าด้วยการบูชาอย่างสูงสุดสุขาสังฆาสสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ย่อมนำความสุขมาให้สามัคคานังตาโปสุโค ความเพียรของผู้พร้อมเพรียงกันย่อมนำความสุขมาให้สุโควิเวโกตุทัสสะสุตตธรรมัสสะปัสสะโต ความสงัดของผู้ยินดีในธรรมที่เห็นปรากฏแล้วย่อมนำความสุขมาให้ อาภยาปะชังสุขังโลเกปานาภูเตสุสัญญโม ความไม่เบียดเบียนความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นสุขในโลกสุขาวิราคตาโลเกกามานังสมาติกาโม ความปราศจากกำหนัดความก้าวล่วงกามทั้งหลายในโลกเสียได้ ย่อมอยู่เป็นสุขอาสมิมานาสาวินายโยเอตังเวปรมังสุขังการนำอาสมิมานาออกหมดเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่งกิจโชมนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นของยากกิจชังมัจจานาชีวิตังการดำรงชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายเป็นของยากกิจชังสัทธัมมัสสวานัง ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่หาได้ยากกิจโชพุทธานามุปปาโท ความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการยาก อัปปมาโทอามาตังปะทังความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายปะมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่งความตายอัปปมาตานามิยันติ ชื่อว่ายังไม่ตายเยปะมาตายถามาตาผู้ประมาทแล้วชื่อว่าตายแล้วเอตังวิเศษโตยัตตวาอัปปมาธัมหิปันทิตาบัณฑิตทั้งหลาย โดยทั่วกันแล้ว ย่อมตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อาปามาเทปโมทันติอริยานังโคจเรรตา ย่อมบันเทิงในความไม่ประมาทยินดีแล้วในธรรมอันเป็นที่ไปของพระอริยเจ้าทั้งหลายหน้าสี่สิบสี่ อานันโทภควันตังเอตทะโวจา พระอานนท์ได้กล่าวคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อุปทามิทังบันเตพระมาจาริยาสายติทังกัลยาณมิตาตากัลยาณสหายตากัลยาณสัมกตาติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีนี่เป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์เอวังวุตตาหังเอตาทะโวจาเมื่อพระอานนท์กล่าวอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า พระอานนท์ว่า มาเฮวังอานันทาอาวาจา ดูก่อนอานนท์เธออย่ากล่าวอย่างนั้นสักกาลเมวาหิทังอานันทาพระมจริยังยาทิทังกัลยาณมิตตาตากัลยาณสหายตากัลยาณสัมปวังกตาติ ดูก่อนอานนท์ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีนี่เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ทีเดียวเอวังโคอานันทภิกขุกัลยาณมิโตกัลยาณสหายโยกัลยาณสัมปวัง อริยังอัฏฐังคิกังมัคคังภาเวติ ดูก่อนอานนท์ภิกษุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีย่อมเจริญอริยมรรคมีองค์แปดให้มากได้อย่างนี้แล มามันหิอานันทกัลยาณมิตังอาคัมมา ดูก่อนอานนท์สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ได้อาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้วชาติธรรมาสตาชาติยาปมุจจันติสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความเกิดได้ชาลาธรรมาสตาชรายาปมุจจันติสัตว์ทั้งหลาย ย่อมหลุดพ้นจากความแก่ได้ พยาธิธรรมาสตาพยาธิโตปมุจจันติสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความเจ็บไข้ได้โสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสธรรมาสตาโสกปริเทวทุกข สุปายาเสหิปมุจจันติติสัตว์ทั้งหลายผู้มีความสุขความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความสุขความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจได้ดังนี้ อิติ ด้วยอาการอย่างนี้แล เปิดย้อนไปหน้าสามสิบห้า อุปนิยติโลโก โลกคือหมู่สัตว์อันชราตอนไปอยู่ หาทุโว ไม่มีความยั่งยืน หาตาโนโลโก ไรผู้ต่อต้าน อานาพิสโร ไม่มีใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อาสาโกโลโก ไม่มีอะไรเป็นของของตนสัพพังปหายาคามานิยังจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงแล้วต้องไป อุโนโลโก โลกคือจิตนี้พร้องอยู่เป็นนิพ หาติโต ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเบื่อตัณหาทาโซ จึงต้องตกเป็นทาสของตัณหา หันทธานิภิกขเวมันตยามิโว ทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา หามปมาเทนะสัมปาเทธาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด หายังตถาคตาสาปาชิมาวาจา นี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ของพระตถาคตเจ้า